สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านไม่ว่าจะเป็นหน้าเก่าและหน้าใหม่ทุกคนด้วยนะครับ และคุณกำลังดูคลิปของช่อง M.upside dOwn ครับ เรียกได้ว่านับวันเนี่ยยิ่งใกล้พัน sub ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่คอยสนับสนุนผมมาตลอดนะฮะยอมรับเลยว่าตั้งแต่สี่วันที่ลงคลิปเนี่ยผมก็ไม่ได้ทำอะไรเลยล่ะครับ ไม่ได้อัดคลิปไม่ได้ตัดคลิปอะไรเลยนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ต้องบอกเลยนะครับว่าสาย magic หรือว่าสายเวทในเกมนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในสายที่เก่งพอๆกับสาย melee เลย ในความคิดเห็นส่วนตัวนะ และสำหรับสายเวทฝึกหัด ผมก็รวบรวมมาให้แล้วครับ กับอาวุธเวททั้งหมดในเกม อี พี หนึ่งนะ แต่ที่ผมจะอธิบายในคลิปนี้เนี่ยจะมาในรูปแบบคาถาเวทนะครับ เพื่อไม่ให้เราช้าฮะ เราไปดูคลิปกันเลยดีกว่า และคาถาเวทที่เราจะพูดถึงกันเป็นอย่างแรกในคลิปนี้นะครับ Wand of Sparking โดยคาถาเวทชิ้นแรกนี้ก็ไม่ได้หายากอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะว่ามันจะอยู่ตามกล่องไม้ที่มันอยู่บนดินนี่แหละครับ ซึ่งก็ไม่ได้หายากอะไรมากมายครับ ยิ่งถ้าเราสร้างโลกใหญ่ โอกาสการเจอ Wand of Sparking ก็มีมากเช่นกันครับ ทุกครั้งที่เรากดโจมตีนะครับ จะมีเหมือนสะเก็ดไฟออกมาจาก Wand of Sparking นะฮะ ซึ่งมันก็มีระยะของมันด้วยนะครับ โดยระยะของมันก็ค่อนข้างสั้นนะครับ แต่มันก็แลกมาด้วยคุณสมบัติสองอย่างนะครับ นั่นก็คือสามารถทะลุศัตรูได้หนึ่งตัวครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูที่โดนเนี่ยติดไฟด้วยครับ ดังนั้นมันจึงจัดเป็นอาวุธที่ดีไม่น้อยครับสำหรับช่วงต้นแบบช่วงต้นแรกๆเลยนะครับ โดย damage ของมันก็คือ สิบสี่ นั่นเอง Wand of Frosting ต้องบอกก่อนครับว่าอาวุธนี้มันเพิ่มเพิ่มเข้ามาใน patch หนึ่งจุดสี่จุดสี่ นะครับ อย่างแรกคุณต้องไป craft Ice Torch ครับ เก้าสิบเก้า อันนะ แล้วก็ให้นำมา craft กับ Wand of Sparking โดยเราสามารถ craft ได้ด้วยมือเปล่าเลยนะครับ ซึ่งนี่มันจะเปรียบเสมือน Wand of Sparking แบบอัปเกรดนะครับ เพราะว่ามันจะเหมือนเป็นการอัปเกรดไฟจาก Wand of Sparking ให้กลายเป็นไฟน้ำแข็งนะฮะ ซึ่งไอ้ไฟน้ำแข็งนี่แหละครับก็แรงไม่ใช่น้อยเลย แล้วก็ความสามารถก็จะคล้ายๆกับ Wand of Sparking เลยนะครับ ก็คือทำให้ศัตรูโดนเผาแล้วก็ทะลุศัตรูได้หนึ่งตัวครับ โดย damage ของ Wand of Frosting ก็คือ ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็จะคล้ายๆกับสายดาบครับ จะมีอาวุธอีกจำพวกหนึ่งที่มันจะทำจากแร่นะ ยกตัวอย่างอย่างแรกเลยครับ Amethyst Staff และวัตถุดิบในการ craft อย่างบาร์หรือว่าแร่ที่เป็นแท่ง แล้วก็แร่ gem หรือว่าอัญมณีเนี่ย จะใช้ในปริมาณที่เท่ากันเกือบหมดเลยนะครับ ก็คือแร่บาร์อยู่ สิบ ก้อน แล้วก็แร่ gem อยู่ แปด ก้อนนะ โดย damage ของ Amethyst Staff ก็คือ สิบห้า นะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นครับ Topaz Staff นะ เราจะ craft จากแร่ tin แล้วก็อัญมณีอย่างโทพัสนะครับ โดย damage ก็คือ สิบแปด นะ Sapphire Staff เราจะ craft จากแร่ silver และแร่อัญมณีอย่าง sapphire นะครับ โดย damage ก็คือ สิบแปด นั่นเอง Emerald Staff craft จากแร่ทังสเตน แล้วก็อัญมณีอย่าง Emerald นะครับ ถึงแม้มันจะดูตรงข้ามกับ Sapphire Staff นะครับ แต่นี่มันจะดีกว่านะ เพราะว่ามันสามารถทะลุศัตรูได้หนึ่งตัวนะครับ อีกอย่าง damage ก็มากกว่า Sapphire Staff อยู่หนึ่งหน่วยด้วย Amber Staff โดยจะ craft จาก Sturdy Fossil อยู่ สิบห้า อันนะครับ แล้วก็อัญมณี Amber อยู่ แปด ก้อนเช่นเดิมเลย โดยนี้ก็สามารถทะลุศัตรูได้ สอง ตัวเช่นกันครับ แต่ damage ก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น ยี่สิบเอ็ด นะ และถ้าผมสังเกตนะครับ ความเร็วก็เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยด้วย Ruby Staff โดยจะ craft จากแร่ทอง แล้วก็แร่อัญมณีอย่าง Ruby นะครับ โดย damage ก็เท่ากับ Amber Staff เลยครับ ก็คือ ยี่สิบเอ็ด นะ อีกอย่างก็สามารถทะลุศัตรูได้หนึ่งตัวเช่นกันเลย คฑาเวทจากอัญมณีขั้นสุดท้ายครับ Diamond Staff นะ โดยจะ craft จากแร่แพลตินัมแล้วก็แร่อัญมณีอย่าง Diamond นะครับ แล้วก็ทะลุศัตรูได้หนึ่งตัวเช่นเดิมเลย โดย damage ของมันก็คือ ยี่สิบสาม นะ Thunder Scepter โดยมันจะอยู่ในกล่องในใต้ดินของ biome ทะเลทรายครับ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในอาวุธที่ไม่ได้หายากอะไรมากมายครับ โดย damage ก็คือ ยี่สิบ ครับ โดย projectile ที่ออกมาจากคาถานะครับ ก็จะแปลกๆหน่อยนะ เพราะมันจะดูเหมือนแบบซิกแซกนะฮะ แต่ก็ถือว่าโจมตีได้ค่อนข้างรัวนะ แต่ว่ามันจะมีข้อจำกัดอยู่นะครับ ก็คือตัว projectile นี่เนี่ยจะมีระยะของมันนะครับ ก็คือถ้าเรายิงไปสักระยะหนึ่งมันก็จะหายไปนะ Wild Thorn โดยมันจะมีโอกาสได้จากการทำลาย Shadow Orb ครับที่ Underground Corrupt นะ ถึงแม้อาวุธเวทนี้มันจะดู damage น้อยไปหน่อยนะครับ ก็คือ สิบ นะ แต่คุณเชื่อไหมครับว่าอาวุธชิ้นนี้เนี่ยน่าจะเป็นอาวุธอันเดียวแล้วมั้งใน Pre Hard Mode นะครับที่สามารถโจมตีทะลุบล็อกได้ครับ ใช่ฮะทะลุบล็อกได้ อีกอย่างการโจมตีของมันก็รัวมากๆด้วยครับ โดยที่มันปล่อยออกมาเนี่ยก็น่าจะตามชื่อครับ ก็คือเถาวัลย์หนามนะ แล้วก็อาวุธชิ้นนี้ก็เป็นอาวุธที่ผมแนะนำจริงๆนะครับที่ควรจะหามาใช้ในช่วงต้นๆนะ เพราะว่ามันทะลุบล็อกได้นี่แหละ Crimson Rod ซึ่งก็จะคล้ายกับ Wild Thorn ครับ ก็คือจะสามารถหาได้จากการทุบ Crimson Heart นะ ทุกครั้งที่เราโจมตีนะครับ จะทำการปล่อยเมฆสีแดงโลหิตออกมา คุณสมบัติก็คือฝนที่ตกลงมาเนี่ยจะสามารถทำ damage กับศัตรูได้นะครับ แต่มันก็ปล่อยได้ทีละครั้งเท่านั้นนะครับ โดยกว่าเมฆจะหายเนี่ยก็นานพอสมควรนะครับ โดย damage ของมันก็คือ สิบสอง นะ Aqua Scepter โดยอาวุธนี้มันจะอยู่ใน dungeon ครับ และมันจะอยู่ในกล่องทองที่ล็อกไว้นะครับ โดยเราจะต้องเอากุญแจทองที่สามารถ drop ได้จาก monster ทั่วไปใน dungeon เนี่ยไปเปิดมันนะครับ ซึ่ง Aqua Scepter ก็จะมีโอกาสอยู่ในนั้นนะ ถ้าเรากดโจมตีนะครับ ตัวคาถาเนี่ยจะทำการปล่อยพลังน้ำออกมานะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรเหมือนกัน แล้วก็ผมไม่แน่ใจด้วยครับว่ามันสามารถทะลุศัตรูได้กี่ตัวนะ และ damage ก็คือ ยี่สิบเจ็ด ครับ Magic Missile โดยอาวุธนี้ก็อยู่ใน dungeon เช่นกันครับ ซึ่งก็อยู่ในกล่องทองที่ล็อกไว้เช่นเดิมเลย ความสามารถที่เป็นจุดเด่นของคาถานี้เลยนะครับ ก็จะมีอยู่สองอย่างนะ อย่างแรกครับคาถานี้เราสามารถบังคับได้ครับ โดยการกดค้างนะ ซึ่งก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ แล้วก็อย่างที่สองครับ projectile ของคาถานี้นะครับสามารถ homing เข้าศัตรูได้ครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นความสามารถที่เป็นจุดเด่นของคาถานี้เลยก็ว่าได้ แล้วก็ถ้า projectile นี้โดนบล็อกและโดนศัตรูนะครับจะเป็น เอ โอ อี นะ แล้วก็กว้างมากๆด้วย แล้วก็ damage ของ Magic Missile ก็คือ สามสิบห้า นะครับ Weather Plane โดยมันจะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่จะ drop จากบอสเดียขอบนะ ถ้าเรากดโจมตีนะครับ ตัวคาถาจะปล่อยพายุทอร์นาโดขนาดย่อมออกมา สามารถทะลุศัตรูได้ครับ สามารถได้บล็อกได้ และถ้าปล่อยมาสักระยะหนึ่งมันก็จะหายไปนะครับ แล้วก็ damage ก็คือ สิบสาม นั่นเอง Flame Lash ซึ่งมันจะอยู่ในกล่อง Shadow Chest ใน Underworld ครับ ซึ่งเราจะต้องเอา Shadow Key ที่ได้จากกล่องใน dungeon ไปเปิดนะ แล้วก็ Flame Lash ก็จะมีโอกาสอยู่ในนั้นครับ ซึ่งก็จะคล้ายกับ Magic Missile ครับ ก็คือตัว projectile ก็สามารถบังคับได้ครับ แล้วก็จะ homing เข้าศัตรู แต่ Flame Lash มันจะดีกว่านะครับ เพราะว่านอกจากมันจะเป็นคาถาไฟแล้วที่สามารถทำให้ศัตรูที่โดนเนี่ยติดไฟได้ครับ ก็คือคาถานี้เนี่ยมันจะสามารถโจมตีได้สองครั้งครับก่อนที่มันจะหายไปนะ ถ้าศัตรูมีเป้าหมายเดียวนะครับ ถ้าศัตรูตัวนั้นไม่ตายก่อน ตัวคาถาจะทะลุศัตรูตัวนั้นไปก่อนครับ แล้วก็จะเลี้ยวกลับมาโจมตีศัตรูอีกทีหนึ่ง ก็คือสามารถโจมตีได้สองครั้งนะ แต่ก็เสียนั่นก็คือ damage เนี่ยมันจะน้อยกว่า Magic Missile นะครับ ก็คือ damage มันจะต่ำกว่าสามหน่วยนะครับ ก็คือสามสิบสองนะ Flower of Fire ซึ่งก็อยู่ในกล่อง Shadow Chest เช่นเดิมเลยล่ะครับ ซึ่งถ้าเราทำการกดโจมตีนะครับ ตัวดอกไม้ไฟนี่แหละจะทำการปล่อยลูกไฟออกมาครับ ซึ่งก็สามารถเด้งบล็อกได้ ซึ่งมันก็มีแค่นี้แหละครับ มันก็เป็นลูกไฟธรรมดาเนาะ โดย damage ของมันก็คือ สี่สิบแปด นะครับ ผมขออธิบายอาวุธในช่วง hard mode สักนิดนึงแล้วกันใน อี พี นี้นะฮะ Sky Fracture เราจะประกอบไปด้วย Magic Missile Light Shard ที่สามารถ drop ได้จาก Light Mummy แล้วก็ Soul of Light นะครับ Soul of Light ก็จะ drop จาก monster ทุกตัวครับที่อยู่ใน Underground Hollow นะ เราจะต้อง craft Sky Fracture ที่ Evil Hard Mode นะครับ ถ้าเราทำการกดโจมตีนะครับ จะมี projectile ดาบสีฟ้าออกมาจากข้างหลังเรา แล้วมันจะออกมาอยู่ สาม อันนะครับ ส่วนตัวผมว่ามันเป็นอะไรที่เท่มากเลยล่ะครับ โดย damage ของ Sky Fracture ก็คือ สามสิบแปด ครับ Meteor Staff เราจะ craft จากแร่ Meteor Bar Pixie Dust และ Soul of Light ครับ เราจะต้อง craft ที่ทั่งตีเลน Hard Mode นะครับ ถ้าเราทำการถือคาถานี้แล้วกดไปที่ตรงไหนนะครับ จะมีอุกกาบาตขนาดเล็กๆเนี่ยตกลงมาใส่ครับ ซึ่งก็ตามชื่อเลยครับ Meteor Staff นะ โดย damage ของมันก็คือ ห้าสิบ ครับ Nimbus Rod โดยมันจะมีโอกาส หกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่จะ drop จาก monster Angry Nimbus ครับ ซึ่งมันจะเป็นเมฆฝนที่สามารถโจมตีเราได้ครับ โดยมันจะมาตอนฝนตกเท่านั้นนะ ซึ่งในความที่มันมาตอนฝนตกนี่แหละทำให้ผมไม่มี footage ให้นะฮะ เพราะว่ารอมานานแล้วฝนก็ไม่ตกให้สักที คุณสมบัติของคาถานะครับ ก็คือจะทำการปล่อยเมฆฝนออกมา ซึ่งไอหยดน้ำฝนเนี่ยจะสามารถทำ damage กับศัตรูได้ครับ แล้วก็กว่าเมฆฝนนี้จะหายไปเนี่ยก็ค่อนข้างนานพอสมควรเลย อีกอย่างเมฆฝนเนี่ยก็สามารถปล่อยได้สองครั้งพร้อมกันครับ damage ก็คือ สามสิบ ครับ Crystal Serpent โดยมันจะมีโอกาสน้อยครับที่จะได้จากการตกปลาใน biome Hollow นะ โดยก็สามารถตกได้ทั้งบนดินและใต้ดินเลยล่ะครับ ถ้าเราทำการกดโจมตีนะครับ ตัวคาถาจะทำการปล่อยพลังงานสีชมพูออกมา แล้วถ้าเกิดว่าพลังงานสีชมพูเนี่ยโดนบล็อกเมื่อไหร่หรือว่าโดนศัตรูนะ ตรงนั้นเนี่ยก็จะกระจายแล้วก็จะมีเม็ดเล็กๆออกมา สามถึงสี่ อันนะ แล้วก็จะทำ damage อีกทีหนึ่งโดย damage ของ Crystal Serpent ก็คือ สี่สิบ ครับ ผมขอพักไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก่อนที่พลังงานผมจะหมดซะก่อนนะ ยังไงถ้ามันยังไม่ถึงอาวุธที่ทุกคนต้องการให้ผมอธิบายเนี่ยก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เนื่องจากว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป อีกอย่างตอนนี้เสียงรบกวนก็เยอะเหลือเกินนะฮะ แล้วก็เช่นเคยครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับผู้เล่นใหม่ที่เป็นผู้เล่นสายเวทนะ แล้วก็ผมหวังว่าหลังจากที่ผมลงคลิปนี้ไปก็น่าจะต้องพัน sub แล้วแหละนะครับ เพราะว่ามันก็ใกล้แล้วนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าถึงพัน sub เมื่อไหร่ผมจะมาแจก map ให้ทุกคนกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ